กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ RAW วันที่ 10 ตุลาคมปี 2022 วันนี้เนี่ยเรื่องราวน่าสนใจใน RAW นะฮะก็จะมีการปรากฏตัวของ The Bloodline ครับ การเจอกันของ Austin Theory แล้วก็ Johnny Gargano รวมทั้งการชิงแชมป์ United States Champion ระหว่าง Bobby Lashley แล้วก็ Seth Freaking Rollins นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย The Bloodline ครับโรมันเรนเนี่ยบอกว่าบรุกลินจงบูชาฉัน ฉันจะไม่โกหกกับพวกนายเลย ฉันชอบที่จะก้าวไปข้างหน้า ทุกครั้งเนี่ยฉันจะคิดไปถึงสัปดาห์หน้าเสมอ แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันติดใจอยู่ มีคนคนหนึ่งที่มักจะเสียงดังมากที่สุดในห้อง และแสดงความคิดโง่ๆออกมาเป็นประจำ เจ นายคือคนโง่คนนั้นหรือเปล่า เซมิเซนบอกว่า ขอโทษนะครับ ขออภัยที่ต้องขัดการสนทนา อย่างที่คุณบอกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอูโซไม่ใช่ปัญหาของคุณอีกแล้ว มันกลายเป็นปัญหาของผม เพราะงั้นถ้าจะกรุณาผมอยากจะจัดการปัญหานี้ด้วยตัวผมเอง โรมันเรนบอกว่า ก็จริง มันเป็นปัญหาของนายแล้วตอนนี้ จัดการซะ เซมิเซนบอกว่าเจ คืองี้เพื่อน อย่างแรกเลยพวกเรารักนายนะ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันกับหัวหน้าเผ่าเนี่ยได้พูดเรื่องต่างๆ ทั้งแนวทางและแผนการระยะยาว การคุยกันเนี่ยมันดีมากๆ แต่มันมีปัญหาบางอย่างเล็กๆ มองไปรอบๆสิ ดูอย่างจิมมี่ ทุกคนรักจิมมี่ ใครจะไม่รักจิมมี่บ้าง ดูรอยยิ้มนั่นสิ แล้วนี่คือโซโลสคัว นายดูสิหมอนี่เก๊กหน้าตลอดเลย มันก็เลยดูเท่ ฉันเข้าใจ คือ พวกเรามันเท่มากเลยนะเว้ย แต่นายล่ะเจ นายคิดว่านายเท่พอหรือเปล่า นายเท่พอที่จะเป็นพวกเดียวกับเราไหม เจอูโซบอกว่าพวก นี่ต้องล้อกันเล่นแน่ๆใช่ไหม นายจำฉันได้ไหมโรมัน ฉันคือเจ นายจำฉันได้ใช่ไหม แมตต์ริเดลเปิดตัวออกมา เฮ้ย พวกนายพูดถึงวันศุกร์ทำไมไม่พูดถึงวันเสาร์บ้างล่ะเพื่อน ฉันเอาชนะเซธโรลลินทำให้เขาน่ะตบพื้นยอมแพ้ โรมัน ฉันรู้ว่านายเนี่ยเคยเอาชนะฉันมาก่อน แต่ไม่เอานะพวก เรามาเจอกันอีกสักรอบไหม เพื่อนนิวยอร์กซิตี้ ให้ฉันชิงแชมป์กับนายหน่อย ทุกคนต้องการมันเพื่อน โรมันเรนบอกว่าบรุกลิน พวกนายคิดว่าเขาควรจะได้รับโอกาสอีกรอบไหม ไม่ล่ะ นายต้องทำตามที่เราเคยคุยกันไว้ นายควรที่จะไปต่อแถว ริเดลบอกว่า ถ้านายไม่อยากสู้เนี่ยนะเพื่อน ไม่แน่เพื่อนของนายอาจจะอยากสู้ก็ได้นะ เจอูโซบอกว่าใช่เซมี่เอาเลยจัดการมันเลยเขาไม่เคารพนายนะพวกนายปล่อยเขาไว้ไม่ได้นะเว้ย เซมิเซนบอกว่า ริดเดิลนายทำบ้าอะไรของนายนายคิดว่านี่มันตลกเหรอ นายจะมาพูดแบบพวกเราไม่ได้นะเว้ยเข้าใจไหมเอางี้ริดเดิลนายกับฉันมาเจอกันตัวตัวคืนนี้ในบรุกลิน ตัดภาพมาคู่แรกนะครับจอห์นนี่กากาโน่เจอกับออสตินเทียรี่ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับแม้ว่าตัวแมตช์มันจะไม่ได้นานมากแต่ว่ามันก็มีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับการปล้ำเนี่ยเน้นไปในทางที่คล่องแคล่วว่องไวมันอาจจะไม่ได้มีท่าเกี่ยวคอหรือกระโดดหรืออะไรมากมายนักนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นท่าธรรมดาซะมากกว่าแต่ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วอ่ะการต่อสู้มันก็เลยดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาดีตอนจบจอห์นนี่กากาโน่ใส่ Shattering DDT กดนับ3เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่2นะครับเรมิซิโอเจอกับแชดเกเบิลตัวแมตช์ไม่แย่เท่าไหร่นะครับแต่ด้วยความที่มันต้องมีเนื้อเรื่องของ Judgment Day เข้ามาเสริมเนี่ยมันเลยทำให้ตัวแมตช์ไม่ได้ปล้ำกันอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองคนเป็นนักมวยปล้ำที่มีความสามารถด้วยกันทั้งคู่ตัวแมตช์มันก็เลยออกมาน่าสนใจในช่วงเวลาสั้นๆนะครับในด้านของความเร็วแล้วก็ท่าทุ่มต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมีมาตรฐาน ตอนจบนะครับเรมิซิโอใส่ 619 กดนับ3เอาชนะไปหลังจบแมตช์นะครับโดมินิกกับเรียริปลีย์เนี่ยขึ้นมากระทืบเรมิสริโอ หลังจากนั้นนะครับ Judgment Day ก็เปิดตัวออกมาทั้งกลุ่ม Judgment Day บอกว่าอย่างที่พวกเราเคยบอกไว้ Judgment Day เนี่ยจะรุ่งโรจน์และทุกคนเนี่ยจะล่มสลาย ตอนนี้เนี่ย Judgment Day คุม Raw แล้ว ถึงพวกนายจะไม่ชอบแต่นี่ก็คือความจริง ทุกคนที่ขึ้นมาต่อกรกับพวกเราเนี่ยมักจะล่มสลายและพวกเราก็โบยบินต่อไป ฟินบาเลอร์ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมใน Extreme Rule เมื่อไหร่ก็ตามที่ฟินต้องการฟินไม่เคยพลาด พวกนายกำลังมีความสุขกับการกลับมาของเอจใช่ไหมล่ะแต่ฉันคือคนที่หยุดมันไว้ และฉันเป็นคนที่ทำให้เอจพูดว่ายอมแพ้พวกเราจัดการเบฟฟินิกไปแต่สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันคือขี้เล็บของที่พวกเราทำได้ แบทโดน Con-Chair-To จนสลบไปและฉากที่พวกเราชอบที่สุดคือฉากที่โดมินิกใส่ 619 กับพ่อของตัวเองเขายืนมองมันอย่างน่าสมเพช เพราะมันทำให้เขาเนี่ยล้มเหลวมาทั้งชีวิต และคนต่อไป AJ Styles AJ พวกเราพูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและนายได้รับการเมตตาหลายครั้งเกินไปแล้วเราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เพราะงั้นโผล่หน้าออกมา AJ Styles เปิดตัวออกมานะครับ AJ Styles บอกว่าฟินเราทำอะไรหลายอย่างมาด้วยกัน แล้วเราจะมาจบกันแบบนี้จริงๆเหรอ เอาจริงๆนายพูดถูกทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้าฉันเนี่ยมันทำให้ฉันติดแงกและไปไหนไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันอาจจะต้องการเพื่อนหรือจริงๆแล้วฉันอาจจะต้องการครอบครัวด้วยซ้ำตั้งแต่ที่พวกเราเจอที่ญี่ปุ่นและตอนนี้เนี่ยพวกเราก็อยู่ที่ WWE พวกเราคือผู้เหลือรอด AJ Styles คุกเข่าลงกับพื้นนะครับแล้วก็กอดกับฟินบาเลอร์ ฟินบาเลอร์บอกว่าฉันภูมิใจมากที่นายคิดได้แบบนั้น นายเป็นเพื่อนรักของฉันจริงๆ AJ Styles บอกว่ากูไม่ได้หมายถึงมึง The OC เปิดตัวออกมาสมทบกับ AJ Styles นะครับก่อนที่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะซัดกันจน Judgment Day เนี่ยหนีไป ตัดภาพมาที่เบลลี่ถูกสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Extreme Rule หลังจากที่เธอแพ้นะครับดาโกตะไคบอกว่าทำไมเธอถึงคิดว่าเบลลี่พลาด เบลลี่คือคนที่ช่วยเหลือพวกเรา ดังนั้นถ้ามีใครคิดจะทำร้ายพวกเราเนี่ยฉันจะจัดการมัน พวกนายไม่คิดหรอว่าพวกฉันทำอะไรกับเบียนก้าไปบ้าง เบลลี่เนี่ยจะได้rematch และพวกเราจะจัดการเบียนก้าด้วยกัน ตัดภาพมาที่โรมันเลนคุยอยู่กับเจอูโซนะครับ เจอูโซถามว่า เฮ้ย พวกนายจะไปไหนกัน โรมันเลนบอกว่าพวกเราจะไปเที่ยวนิวยอร์ก พวกเราไม่อยู่ที่นี่ให้เสียเวลาหรอก แต่นายจะไม่ได้ไปจอยกับพวกเรา เพราะว่าเซมี่อยู่ที่นี่ เซมิเซนอยู่ที่ไหนเนี่ยนายจะต้องอยู่ที่นั่น และนายจะต้องทำให้แน่ใจว่าเซมิเซนจะชนะในคืนนี้ ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ เบลลี่เจอกับแคนดิดลาเล ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะครับ คือการปล้ำเนี่ยไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ เน้นไปที่การสร้างจุดอ่อนไปเรื่อยๆครับ เล่นงานขาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการพลิกกลับพลิกไปพลิกมาในช่วงสุดท้ายบ้าง ตอนจบนะครับแคนดิดลาเลเนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ Damage Control เนี่ยออกมารุมกระทืบแคนดิดลาเลจนเบียนก้าแบแลเนี่ยออกมาให้กระทืบอีกคนหนึ่ง ตัดภาพมาที่งานวันเกิดของ The Miz นะครับ มาริสบอกว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่พิเศษมากๆ เพราะคืนนี้เป็นวันเกิดของสามีที่ยอดเยี่ยมที่สุด The Miz The Miz เปิดตัวออกมานะครับ แล้วก็ดีด่าอยู่กับมาริสไล่เปิดกล่องของขวัญกันครับ สุดท้ายเนี่ยเปิดกล่องของขวัญออกมาเป็นหัวของเด็กสเตอร์ลูมิสอยู่ในนั้นครับ หลังจากที่ตกใจกันอยู่สักพักเด็กสเตอร์ลูมิสก็ขึ้นมาลอบทำร้าย The Miz แต่ว่าคราวนี้เดีย The Miz หนีไปได้ หลังจากนั้น The Miz เข้ามาถามหา Triple H นะครับ The Miz เนี่ยเดินเข้ามาในกลุ่มของ D-Generation X แล้วก็บอกว่า Triple H อยู่ไหน ฉันเบื่อไอตัวบ้านั้นเต็มทีแล้ว ชอนไมเคิลบอกว่ามิสใจเย็นๆ ฉันรู้จักลูมิสเขาเป็นคนดีนะ แต่อาจจะเงียบๆไปสักหน่อย นายอาจจะไปทำอะไรให้เขาอารมณ์เสีย เอางี้ไหม สัปดาห์หน้านายเจอกับลูมิสตัวตัวเลย ถ้านายชนะได้เนี่ยเขาจะไปจากที่นี่ตลอดกาล แต่ถ้าลูมิสชนะเขาจะได้เซ็นสัญญากับ WWE นายกล้าพอที่จะรับคำท้าหรือเปล่า The Miz บอกว่าได้สิวะ ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ โอโมสเจอกับนักมวยปล้ำท้องถิ่น 2 คนครับ โอโมสสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่บ๊อบบี้แลชลีย์เปิดตัวออกมานะครับบ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่า ฉันอยากจะพูดอย่างที่ฉันพูดมาตลอด ฉันจะต่อสู้อย่างแชมเปี้ยนเพื่อพวกนายทุกคน ฉันเอาชนะมาหมดแล้วทั้งดรู แมคอินไทร์โรมันเรนบล็อกเลสเนอร์ และตอนนี้เซธโรลลินเนี่ยจะกลายเป็นรายต่อไป หมอนั่นไม่กล้าสู้กับฉันซึ่งซึ่งหน้า เพราะว่ามันกลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยโผล่หน้าออกมาได้แล้วเซธ บล็อกเลสเนอร์เปิดตัวออกมาแทนนะครับบล็อกเลสเนอร์บอกว่าโหอย่างตึงเลยครับ เราอยู่ในบรุกลินและสวัสดีบ๊อบบี้แลชลีย์บล็อกเลสเนอร์กระทืบบ๊อบบี้แลชลีย์จนกองไปนะครับแล้วก็หักแขนแลชลีย์ในตอนสุดท้ายเซธโรลินเปิดตัวออกมานะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันรู้ว่านายได้ยินฉันนายจะเดินหนีแบบนี้ไปไม่ได้นะนายบอกว่านายจะสู้กับฉันแบบแชมเปี้ยนไงนายบอกว่านายจะเป็นนักสู้ไงนายบอกว่านายจะเป็นทหารที่รับใช้ชาติใช่ไหมล่ะก็กล้าอย่างชายชาติทหารหน่อยสิวะมาสู้กับฉัน บ๊อบบี้แลชลีย์ตัดสินใจขึ้นสู้นะครับคู่ 5 ชิงแชมป์ United States Champion บ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับเซธโรลินนะครับตัวแมตช์มาถึงก็แลกท่าไม้ตายกันอย่างสุดตัวครับก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เล่าเรื่องได้ดีแล้วก็ครบรสแม้อาจจะโดนอัดมาจนเละเทะนะครับแต่ว่าแลชลีย์เองก็ไม่ได้แพ้ง่ายๆเหมือนกันมีการโต้กลับสวนด้วยท่าไม้ตายครับพยายามที่จะเอาชนะให้คนดูได้ลุ้นกันอย่างสนุกสนานแต่สุดท้ายครับด้วยอาการบาดเจ็บก็ไม่สามารถต่อกรกับเซธโรลินได้ตอนจบนะครับเซธโรลินเนี่ยใส่ Curb Stomp ไป 2 ทีก่อนที่จะเอาชนะไป ตัดภาพมาหลังฉากนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่าสิ่งที่บล็อกเลสเนอร์ทำเนี่ยให้อภัยไม่ได้เซธมาชนะก็จริงแต่คนที่ให้อภัยไม่ได้เนี่ยก็คือบล็อกเลสเนอร์ฉันขอท้าเจอนายบล็อกใน Raw สัปดาห์หน้ามาเจอกันหน่อย คู่ 6 นะครับแมตต์ริดเดิลเจอกับเซมิเซนตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเคเลยครับการปล้ำมีความจริงจังดีมากๆการปล้ำเนี่ยดูมีความอยากเอาชนะแบบสุดๆซึ่งก็ถือว่าดีนะครับการพลิกกลับการฉวยโอกาสต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีแถมระหว่างแมตช์เนี่ยก็มีการเล่าเรื่องระหว่างเจอูโซแล้วก็เซมิเซนตลอดทั้งแมตช์ซึ่งทำได้ดีไม่มีสะดุดเลยนะครับตอนจบเนี่ยแมตต์ริดเดิลใส่ RKO กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจากนั้นนะครับ D-Generation X เปิดตัวออกมา D-Generation X บอกว่ากว่า 25 ปีแล้วใครดูพวกเรานับตั้งแต่วันแรกได้พวกเราแม่งรู้สึกแก่ชิบหายมันเป็นเวลาที่ยาวนานแต่ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่อยากจะรู้ว่าพวกนายพร้อมหรือยัง ไม่บรุกลินฉันพูดว่า are you ready เพื่อคนดูนับหมื่นที่อยู่ที่นี่และนับล้านคนที่อยู่ที่บ้านเพื่อ 25 ปีพวกเราอยากจะขอบคุณพวกคุณทุกคน ฉันขอบอกเลยว่าถ้าอีก 25 ปีพวกเรายังกลับมาอีกรอบพวกนายจะต้องวิ่งหนีพวกเราแน่ๆแต่ถ้าพวกนายโอเคกับมันเรามี2คำให้พวกนาย Suck it สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับเหตุการณ์แรกครับโรมันเรนเริ่มไม่พอใจเจอูโซเหตุการณ์ที่2ครับเรียริปลีย์และโดมินิกเนี่ยขึ้นมากระทืบเรมิสเตริโอเหตุการณ์ที่3นะครับ The OC กลับมาแล้วเหตุการณ์ที่4ครับ Damage Control เนี่ยขึ้นมากระทืบแคนดิสลาเลแล้วก็เบียนก้าแบแลเหตุการณ์ที่5ครับเด็กสเตอร์ลูมิสจะเจอกับเดอะมิดในสัปดาห์หน้าเหตุการณ์ที่6ครับบล็อกเลสเนอร์มากระทืบบ๊อบบี้แลชลีย์และแลชลีย์ครับท้าเจอกับบล็อกเลสเนอร์ในสัปดาห์หน้าเหตุการณ์ที่7ครับเซธโรลินกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหลังจากที่ผ่านไปร่วม3ปีที่เขาไม่ได้ถือเข็มขัดเลย สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกจอห์นนี่กากาโนเจอกับออสตินเทียรี่นะครับจอห์นนี่กากาโนสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2เรมิซิโอเจอแชดเกเบิลนะครับเรมิซิโอสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3เบลลี่เจอแคนดิดลาเลนะครับแคนดิดลาเลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4โอโมสเจอกับนักมวยปล้ำท้องถิ่น 2 คนนะครับโอโมสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 5 ชิงแชมป์ United States Champion นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับเซธฟิกกิ้งโรลินเซธฟิกกิ้งโรลินสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ไปได้ คู่ที่ 6 แมตต์ริดเดิลเจอกับเซมิเซนนะครับแมตต์ริดเดิลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับออกมาค่อนข้างที่จะโอเคนะ คือแต่ละแมตช์มันสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์โดยรวมก็ถือว่าออกมาไม่แย่ ยกเว้นคู่โอโมสแล้วกันนะเอาจริงๆสัปดาห์นี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันดูดีกว่าหลายๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเสียดายที่เควินโอเว่นไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับ หลังจากที่บิวออสตินเทอรี่มาขนาดนั้นน่ะแล้วก็หายไปเลยนะครับ คือต้องบอกว่าถ้า KO อยู่เนี่ยจะยกระดับของโชว์ขึ้นได้อย่างมาก เพราะว่าการพูดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดุเดือดและการปล้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกมากนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับก็มีการเปิดเส้นเรื่องใหม่ๆแหละนะฮะหลังจากที่จบศึกใหญ่กันไปโรมันเรนเนี่ยที่มีปัญหาก็มีปัญหากับเจอูโซมากขึ้นเรื่อยๆนะครับราวกับว่าเจเนี่ยกลายเป็นพวกกบฏที่อยู่ในทีม ปัญหามันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเซมิเซนกับเจอูโซเนี่ยก็ทำให้รอยร้าวมันเห็นได้ชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าติดตามนะเพราะว่าเซมิเซนกับเจอูโซเนี่ยมันก็ทะเลาะกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูว่า The Bloodline ที่แข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยจังหวะนี้ที่ทีมจะแตกอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีงามที่ทำให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามันจะยังยืนอยู่บนจุดสูงสุดไปได้อีกนานแค่ไหนนะครับในด้านของ Judgment Day เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะที่เอา The OC กลับมานะครับถึงแม้ตอนนี้หนึ่งในสมาชิกอย่าง Karl Anderson เนี่ยจะเป็นแชมป์ Never ของ New Japan อยู่ก็เถอะ แต่ว่าก็ต้องมาดูสัญญานะครับว่าสัญญาเนี่ยพวกเขาเซ็นกันแบบไหน ไม่ว่าจะใน WWE หรือว่า New Japan คือ ตอนนี้เนี่ย The Good Brother นะครับเขาเนี่ยหมดสัญญากับ Impact ไปสักพักนึงแล้ว แล้วก็ปล้ำอยู่ในนามของนักมวยปล้ำอิสระครับ ซึ่งรับจ้างเป็น job อะนึกออกไหมเซ็นเป็นระยะสัญญาสั้นๆ 3 แมตช์5แมตช์อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เซ็นสัญญาแบบอยู่เป็นปีๆแบบคนอื่นๆ ก็ต้องมาดูกันว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีสถานะยังไงใน WWE นะครับ มันจะลากกันยาวไปถึง Survivor Series War Game หรือเปล่า ก็ต้องติดตามกัน ส่วนพ่อลูกหักเหลี่ยมโหดนะฮะ ก็ยังคงยืดเนื้อเรื่องออกไปเรื่อยๆแหละ เอาจริงๆเนี่ยคือถ้าไม่มีเรโดมินิกเองก็ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนของกลุ่มเหมือนกันครับ มันไม่มีที่ลงอ่ะ เพราะว่าโดมินิกมันไม่ได้มีผลงานหรือว่าไม่ได้เป็นอริกับใครมาก่อนนึกออกไหมมันก็เลยต้องวนอยู่กับพ่อตัวเอง วนอยู่กับเอชวนอยู่กับใครที่ใกล้ๆตัวอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีทางลงสักเท่าไหร่นะครับ แตกต่างจากคนอื่นๆนะที่มีทั้งมิตรแล้วก็ศัตรูในเวลาเดียวกันนะครับ ทางด้านของ Damage Control เอง อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่แพ้มาใน Extreme Rule เนี่ย ก็เหมือนว่าสเกลพลังของกลุ่มนี้เนี่ยก็โดน drop ลงไปเยอะพอสมควร ไม่ได้มีซีน ไม่ได้มีอะไรเหมือนอย่างปกตินะครับ เบลลี่เองก็ดูซึมไปอย่างจริงจัง ถึงแม้ตอนหลังจะมาลุมกระทืบเขาแล้วกลับมาโอ้อวดขี้โม้เหมือนเดิมก็เถอะ เอาจริงๆเนี่ยตัวผมไม่อยากให้กลุ่มนี้มันมีปัญหากันเร็วขนาดนี้นะครับ ไม่อยากให้กลุ่มมันแตกไวขนาดนี้ เพราะว่า มันยังสามารถบิวขึ้นไปได้อีก ถ้าทำมาแบบแป๊บๆแล้วเลิกเนี่ย เรารู้สึกว่าไม่ต้องทำตั้งแต่แรกดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังรู้สึกว่ายังออกมาช่วยกันได้ แล้วก็ยังออกไปบิวเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นนะฮะ แต่ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะมีการหักหลังกันไหม ในด้านของ The Miz แล้วก็ Dexter Lumis นะฮะ ก็มาถึงที่จุดที่ทั้งสองคนจะได้เจอกันสักที เอาจริงๆที่ The Miz เป็นคนมาเจอกับ Dexter Lumis เนี่ยก็เพราะว่านักมวยปล้ำอย่าง Lumis ต้องการเนื้อเรื่องมากพอสมควรทุกคนในการเล่า character ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ คือถ้าไม่ได้เคยเจอพี่แกเลยเนี่ย แล้วอยู่ดีๆมาปล้ำหน้าเหวอๆหน้านิ่งๆ คนก็จะไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ คือ Dexter Lumis นำเสนอผ่าน storyline มากกว่าการปล้ำนะฮะว่ามันต้องหลอน มันต้องแปลก มันต้องลงมือ มันต้องดุเดือด มันต้องโหดอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้น The Miz ก็เลยมารับหน้าที่ตรงนี้แทน ซึ่ง The Miz เองก็เป็นนักมวยปล้ำที่อาศัยการเล่าเรื่องเป็นหลักเหมือนกันนะครับ ต่างจากนักมวยปล้ำที่คนอื่นๆที่แบบเอ้ย AR AR ไปต่อยกันบนเวที แล้วก็จบเนื้อเรื่องกันอย่างรวดเร็ว ก็ถือว่าเป็นการจับคู่ที่เหมาะนะครับ และการปล้ำก็น่าจะออกมาสนุกพอสมควร ในด้านของ Brock Lesnar นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์จริงนะ เพราะว่าอยู่ดีๆ พี่แกก็โผล่มาไม่ได้มีข่าวไม่ได้มีอะไรนะครับ ซึ่งการกลับมาอัดกับ Bobby Lashley ตอนนี้เนี่ย เราถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เจอกันมันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมเฉยๆอะแลชลีย์ต้องเสียแชมป์ให้กับบล็อกเพื่อให้บล็อกไปเสียแชมป์ให้กับโรมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องของ2คนนี้อย่างจริงจังนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบโอ้โห มาเจอกันเบอร์นี้เลยบล็อกเลสเนอร์มาเป็นตัวจุดชนวนให้ บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยเสียแชมป์แล้วก็ ท้าเจอกันในสัปดาห์หน้าใน Raw เรารู้สึกว่าถ้า2คนนี้ได้สู้กันอย่างจริงจังแบบ 100% โดยที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องของใครมาเป็นตัวขัดอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ คือสัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ดีๆ Raw ก็น่าสนใจขึ้นมาเว้ยทุกคน มันอยู่ดีๆมันก็น่าสนใจมากกว่า SmackDown ขึ้นมาซะงั้น เพราะว่ามันมีการ comeback ที่จริงจัง มันมีไอ้นู่นไอ้นี่ออกมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่าติดตามนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ในสัปดาห์นี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ